ค้างคาวผี แดนพิศวง มนุษย์ค้างคาว กองทัพค้างคาวผี เรื่องราวสุดสยองในครั้งนี้ เกิดขึ้นมานานรวม 30 ปีได้แล้ว เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับทหารกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจที่พิกัดกลางป่าลึก เพื่อสกัดการลักลอบการขนส่งยาเสพติด และนั่น ก็ได้ทำให้ทหารทั้งหมู่ ต้องเผชิญหน้ากับความสยดสยอง ของสิ่งมีชีวิตพิศวง ที่ทำให้พวกเขาทุกคนในหมู่นั้นเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดกันเลย พวกเขา ต่างก็เรียกสิ่งที่พบเจอนี้ว่า ค้างคาวผี เรื่องราวความลึกลับสุดสยองกลางป่าลึกนั้น ยังเป็นเรื่องที่ชวนให้ผู้คนค้นหาอยู่เสมอ ในป่า ที่มีทั้งเรื่องราวอันน่าสยดสยอง ความลึกลับ และอาถรรพ์ต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ ก็เป็นหนึ่งในนั้น ทหารหมู่หนึ่ง ได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปยังพิกัดหนึ่งที่กลางป่าลึก โดยหน้าที่ของพวกเขาในครั้งนี้ก็คือการต้องสกัดจับพวกลักลอบขนส่งยาเสพติดที่อยู่ท่ามกลางป่าเปลี่ยว เหล่าทหาร ต้องเดินเท้าลึกเข้าไปในป่าอันรกร้างและทึบไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ยิ่งในบริเวณพิกัด ที่พวกเขา ต้องไปดักซุ่มรอปะทะด้วยแล้วนั้น ที่นั่น ยิ่งเป็นพื้นที่ ที่มีแต่ต้นไม้ใหญ่อายุอานามน่าจะเกือบ100 ปีได้ แน่นอนว่าในบริเวณดังกล่าวนั้น แม้ว่าในช่วงเวลากลางวัน แสงแดด ก็ยังไม่สามารถที่จะสาดส่องลงมาถึงยังพื้นเบื้องล่างได้เลยบรรยากาศที่นี่จึงดูวังเวงและน่าสะพรึงกลัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อหมู่ของทหารเดินทางเข้าไปถึงที่พิกัดนั้น ซึ่งทางทหารก็ต้องซุ่มรอเวลาก่อนที่เป้าหมายจะเดินทางมาถึง 1 วันเต็ม ในระหว่าง1วันนั้นก็ได้มีนายทหารหนึ่งคนในหน่วย ได้ขอปลีกตัวออกไปทำธุระเบาที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในระหว่างที่เขากำลังเพลิดเพลินจำเริญใจ กับการปลดปล่อยของเหลวออกจากร่างกายอยู่นั้น จู่ๆนายทหารนายนี้ ก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง เมื่อฟังดูแล้ว มันก็ฟังคล้ายๆกับเสียงคนกำลังพูดคุยซุบซิบกันอยู่ แน่นอน ว่านายทหารนายนี้ กระชับปืนแน่น เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่โหมดสู้รบเพราะเสียงที่ได้ยินนี้ มันอาจจะเป็นเสียงของเป้าหมายที่พวกเขากำลังซุ่มดักรออยู่หรือกลุ่มพวกลักลอบขนส่งยาเสพติดนั่นเอง แต่ที่มันน่าแปลกก็คือ ต้นทางของเสียงพูดคุยซุบซิบที่แผ่วเบานี้นั้น เขาได้ยินมันมาจากทิศทางบนต้นไม้ต้นใหญ่นี้ ทหารนายนั้น ค่อยๆสาดส่องสายตาเพื่อมองหาตามกิ่งของต้นไม้เขา เพ่งมองไปยังทางต้นทางของเสียงนั้น และเขาก็ได้เล็งปืนไปยังทิศนั้นด้วย แต่แล้ว ในขณะที่เขาขยับตัว ก็ได้เผลอก้าวเท้าไปเหยียบเศษกิ่งไม้ดังแกลบเข้าให้ทำให้เสียงที่พูดคุยอยู่นั้นเงียบลงไปในทันที และแล้ว เสียงบางอย่างมันก็เริ่มดังขึ้น มันคือเสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนกิ่งไม้ด้วยความที่เกรงว่า นั่น อาจจะเป็นกลุ่มผู้ร้าย นายทหารผู้นี้ จึงได้สาดกระสุนรัวเข้าใส่ไปทางกิ่งไม้กิ่งนั้นในทันที และแล้ว เสียงกรีดร้องของหญิงสาว ก็ดังสนั่นไปทั่วพื้นป่า แน่นอนว่านี่นะมันคือเรื่องที่แปลกมาก เพราะผู้หญิงที่ไหนกันล่ะ มันจะมาอยู่ท่ามกลางป่าลึกแบบนี้แล้วที่มันแปลกเข้าไปอีกก็คือเธอยังมาอยู่บนต้นไม้ ในระหว่างที่นายทหารกำลังหวาดวิตกทหารในหมู่ก็วิ่งกรูเข้ามาเพื่อสมทบเพราะได้ยินเสียงปืนดังสนั่นก้องไปทั่วพื้นป่า ทหารในหมู่ที่เข้ามา ได้เห็นทหารนายนั้นกำลังเล็งปืนไปทิศทางที่บนต้นไม้พวกเขาจึงรีบส่องไฟฉายตามทิศทางนั้นไป และพวกเขา ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า เพราะนั่น มันคือภาพ ของผู้หญิงที่โผล่หัวออกมาจากพุ่มไม้เธอโผล่ออกมาแค่หัวเพียงเท่านั้น เมื่อแสงไฟ ไปกระทบที่ใบหน้า เธอก็รีบหดหัวพลุบหายเข้าไปในพุ่มไม้ในทันที และแม้ว่าทหารในหมู่ จะส่องไฟตามหาแค่ไหนก็ตาม ก็ยังหาผู้หญิงคนนั้นไม่พบเจอ แต่ที่เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่ามีบางสิ่งหรือบางคน อยู่บนกิ่งไม้นั้นจริงๆก็เพราะว่าพวกเขา ได้พบกับคราบเลือดที่หยดลงมาจากด้านบนเป็นลิ่มๆทหารนายแรกที่ได้พบเจอ น่าจะยิงไปโดนมันเข้าและเลือดของมันนี้นั้นมันก็ได้ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว ซึ่งกลิ่นนี้รุนแรงยังกับซากศพของคนหรือสัตว์ที่เน่าตายมาหลายวันแล้ว ในหมู่นั้น มีทหารนายหนึ่งได้บอกกับพวกเขาว่า สิ่งที่เห็นนี้ มันน่าจะเป็นพวกอมนุษย์บางประเภท หรืออสุรกายบางประเภท ที่เร้นกายอาศัยอยู่กลางป่าลึก คล้ายๆกับพวกเสือสมิง แน่นอนว่าพวกอมนุษย์เหล่านี้เป็นพวกที่หวงถิ่น หากใครก้าวล้ำเข้าไปในอาณาเขตหรือบริเวณที่มันอยู่อาศัย หรือแม้แต่แหล่งหากินของมันเข้าละก็มัน จะตามล่าคนผู้นั้นเป็นอาหารไปด้วยและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พวกเขา ได้โจมตีมันหรือเล่นงานมันไปแล้วด้วยแบบนี้ นี่ ก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เป็นทวีคูณ แน่นอนว่าเรื่องเล่าจากปากของนายทหารชั้นผู้น้อยแบบนี้ในหมู่นั้น ย่อมไม่เป็นที่น่าเชื่อถือ ทุกคน ต่างก็มองว่าเรื่องเล่านั้นเป็นเรื่องหลอกเด็กซะส่วนใหญ่ ส่วนผู้หญิงที่ห้อยหัวลงมาจากต้นไม้นั้น พวกเขาก็คาดเดาว่า เธอ น่าจะเป็นคนจริงๆนั่นแหละและก็อาจจะเป็นพวกเดียวกัน กับขบวนการลำเลียงหรือขนส่งยาเสพติดข้ามประเทศ แน่นอนว่าในคืนนั้นทุกๆคนต่างก็เฝ้าระแวดระวังกัน จนเช้ามืด หมู่ของทหารจึงได้เริ่มออกเดินทางต่อเพื่อล่าถอยจากสถานการณ์นี้ก่อน เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันช่างไม่ชอบมาพากล หมู่ทหารเดินทางตามพิกัดแผนที่ แต่พวกเขา ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางออกมาได้ ทางที่เดินไป มันก็ยิ่งรกทึบและน่าสะพรึงกลัวมันเป็นเส้นทางที่ทุกคนในหมู่ ไม่มีใครคุ้นเคย หรือว่าในตอนนี้ พวกเขา กำลังจะหลงทางกันแน่นะ ในตอนที่หมู่ทหารกำลังปรึกษากันเรื่องเส้นทางออกจากป่าทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนเดินทางเข้ามาหาพวกเขา ทหารในหมู่ทุกนาย ยกปืนกระชับแน่นก่อนที่จะมีร่างของคนสองคนโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เจ้าของร่างคือชายชราสองคนที่สะพายถุงย่ามและสะพายปืนลูกซองคล้ายกับพวกนายพราน แน่นอน ว่าในเวลาแบบนี้มีใครที่ไว้ใจได้บ้างล่ะแม้ว่าจะเป็นคนแก่แต่เล่นพกปืนเดินดุ่มๆเข้ามาแบบนี้เหล่าทหาร จึงไม่ได้ลดปืนลงแม้แต่คนเดียว จนหนึ่งในชายชราต้องเอ่ยปากขึ้นมาก่อน เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พวกข้ามาช่วยพวกเอ็ง เอาปืนลงก่อนเฮ้ย พวกเอ็งน่ะหลงป่าอยู่ละสิท่า เข้ามาลึกขนาดนี้น่ะป่าแถวเนี้ย ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาได้แล้วจะออกกันไปง่ายๆนะเว้ย หมู่ทหาร ได้ปรึกษากับลุง เรื่องเดินทางออกจากป่า ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาที่เย็นมากแล้ว ลุง จึงได้บอกให้พวกเขา พักค้างแรมที่นี่ก่อนหนึ่งคืน เพราะถ้าขืนดันทุลัง เดินทางกันในป่ายามค่ำคืน มันก็อาจจะยิ่งทำให้หลงลึกเข้าไปในป่าใหญ่ ลุงจึงได้บอกให้หมู่ทหาร ไปหาที่โล่งแจ้งเพื่อสร้างแคมป์ที่พักแรมกันก่อน ในช่วงที่ทำที่พักแรมกันเสร็จนั้น ลุงจึงได้เรียกทหารทุกนายในหน่วยนั้นมารวมพล โดยลุงจะเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่าง เดี๋ยวพวกข้าทั้งสองคนเนี่ย จะทำพิธี เพื่อไม่ให้ไอตัวที่สะกดรอยตามพวกเอ็งมาน่ะ เข้ามาเล่นงานพวกเราในคืนนี้นะ แน่นอนว่าคำพูดของลุง ก็เล่นเอาซะทหารทั้งหมู่ น่าเสียกันเป็นแถบ ลุง รู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกัน ทั้งที่ยังไม่มีทหารนายใด ได้เล่าให้พวกลุงฟังเลย หลังจากพูดคุยกับลุงทั้งสองคนจบลุงทั้งสองก็เริ่มพิธีกรรมโดยมีลุงอยู่คนหนึ่ง ได้เดินไปผูกสายสิญจน์จนรอบอาณาบริเวณค่ายพักแรมนี้ ส่วนลุงอีกคนก็ได้นำมีดที่คล้ายมีดหมอออกมาจากยามก่อนที่จะพนมมือและบริกรรมคาถาภาษาแปลกๆซึ่งก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลย พอสวดจบ ลุง ก็ได้ชักมีดออกมาจากฝักและปักมันลงที่พื้นดินในทันทีพร้อมกับสวดคาถา และแล้ว เสียงกรีดร้องของผู้คนจำนวนมาก ก็ได้ดังสนั่นลั่นไปทั่วป่า เสียงนั้นผสมปนเปกันมั่วไปหมด จนจับทิศทางไม่ได้ว่าต้นทางของเสียงร้องนั้นมาจากไหน ในตอนนี้หมู่ทหารรู้แล้วว่า พวกเขา กำลังเผชิญหน้ากับเหล่าอมนุษย์แห่งผืนป่านี้ ถ้าไม่ได้ลุงทั้งสองคนเข้ามาช่วย พวกเขา อาจจะไม่สามารถต่อกรอนกับพวกมันได้ หลังจากที่ดึงมีดหมอขึ้นมาจากพื้นและเก็บเข้าฝัก ลุง ก็ได้บอกกับหมู่ทหารนี้ว่า ถ้าพวกเรา สามารถผ่านคืนนี้ไปได้ พวกมัน ก็จะทำอันตรายพวกเราไม่ได้อีกแล้ว คืนนี้น่ะ พวกเองต้องระมัดระวังกันให้มากเพราะพวกมันน่ะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว บริเวณใกล้ๆนี้ ข้าเนี่ยสัมผัสถึงจิตสังหารอันแรงกล้าของพวกมันได้ถึง3ตัว แต่หลังจากที่ข้าลองทำพิธีไปเมื่อตะกี้นี้นะ มันก็เลยทำให้ข้าเนี่ยได้รู้ว่า พวกมันน่ะคือค้างคาวผี ที่อาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ พวกมันน่ะ อยู่กันเป็นฝูงเลยนะ และก็น่าจะมีจำนวน มากกว่า20ตัว ถ้าพวกมันมาพร้อมกันแล้วก็ พวกเราเนี่ยอาจจะรอดกันได้ยากนะ ลุงพูดยังไม่ทันจะได้จบก็มีนายทหารคนหนึ่ง เหลือบขึ้นมองไปเห็นบางอย่างอยู่บนต้นไม้เขาตกใจจนถึงขั้นอุทานออกมา เฮ้ย ดูที่บนต้นไม้แล้ว ทั้งลุงและทหารทั้งหมู่ แหงนหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้ ที่ตรงนั้น มีหญิงสาวเปลือยกายอยู่หนึ่งคน เธอยืนอยู่ตรงกลาง และขนาบด้านข้างซ้ายขวา ด้วยผู้ชายเปลือยกายเช่นกันข้างละคน ทั้งสามกระโดดขึ้นมาแล้วกลายร่างเป็นค้างคาวขนาดใหญ่โต โดยเฉพาะตัวผู้หญิงที่เป็นหัวหน้านั้น ตัวของมันมีขนาดลำตัวที่ใหญ่โตมากที่สุด ลุงคนหนึ่งไม่รอช้า เขา รีบสาดกระสุนเข้าใส่ค้างคาวผีตัวผู้ตัวหนึ่งในทันที มัน กรีดร้องออกมา ก่อนที่จะตกลงมากลางวงของทหาร คาดว่าที่ลุงยิงไปนั้น ก็น่าจะเป็นกระสุนเงิน ที่ใช้ปราบปรามเหล่าผีดิบแวมไพร์ ร่างที่ร่วงตกลงมานั้น มันคือค้างคาวตัวเขื่อง ขนาดลำตัวของมัน ใหญ่เกือบเท่าตัวคนเลย ส่วนพวกมันอีกสองตัวนั้น ก็ได้บินโฉบหายไป ลุงรีบปรีเข้ามาและดึงมีดหมอออกมาใช้มีดนั้นผ่าควักหัวใจของมันออกมาในทันทีและยัดหัวใจนั้น เข้าไปไว้ในไหอะไรบางอย่าง แล้วลุงก็ได้บรรยายเหตุผลว่าทำไมแกต้องทำแบบนั้นด้วย เฮ้ย ที่ข้าเนี่ยต้องควักหัวใจของมันออกมาแบบนี้นะ ก็เพราะว่าข้าเนี่ย จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของคน ที่โดนมันกินเข้าไปนะสิ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรต่อก็ได้เกิดเรื่องขึ้น เมื่อรอบๆบริเวณนั้น ต่างเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้า คล้ายกับเสียงฝีเท้าของคน เดินวนเวียนโดยรอบเต็มไปหมด จากนั้น ภาพที่น่าพรั่นพรึง ก็ได้ปรากฏ อยู่เบื้องหน้าของทุกคน ดวงตาของสัตว์ที่สะท้อนแสงเป็นสีแดงกล่ำผุดออกมาเต็มตามพุ่มไม้ มัน มีจำนวนมากจนนับไม่ได้ และหากพวกมัน บุกเข้ามาจู่โจมพร้อมกันจากทุกด้าน ก็ถือว่านี่ค่อนข้างจะอันตรายมากเลยทีเดียว ลุง จึงได้ตะโกนบอกทหารทุกนายให้เตรียมพร้อม เฮ้ย พวกเอ็งไม่ต้องไปกลัวมัน ตาของมันโผล่ที่ไหน พวกเอ็งก็สาดกระสุนเข้าไปใส่มันแบบไม่ต้องยั้งเลย เมื่อเหล่าทหาร ได้ยิน พวกเขาก็เริ่มสาดห่ากระสุนเข้าไปใส่กลุ่มดวงตาสีแดงนั้นในทันที อย่างไม่ยั้ง เสียงหวีดร้องจากความเจ็บปวด ของผู้คนจำนวนมากดังสนั่นลั่นไปทั่วพื้นป่า เสียงนั้น มันมีทั้งเสียงผู้ชายผู้หญิง เด็ก และคนแก่ เหล่าทหารสาดกระสุนเข้าไป ซึ่งก็เป็นเวลาพักใหญ่ก่อนที่เสียงร้องนั้นมันจะเริ่มซาและเงียบไป ในตอนนี้ ดวงตาของสัตว์สีแดงก็หายไปจนเกือบจะหมดแล้วหมู่ทหารกำลังจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่แต่ลุงก็ได้เข้ามาห้ามปรามเอาไว้ก่อน เฮ้ย พวกเอ็งน่ะ ออกไปนอกอาณาบริเวณของสายสิญจน์ไม่ได้นะเว้ย มันอันตรายมากนะ ต้องรอให้เช้าก่อน พวกเอ็งน่ะถึงจะออกจากวงสายสิญจน์ของข้าไปได้ ทุกคน ต่างเฝ้ารอเวลา ให้ถึงรุ่งเช้า และในตอนเช้าตรู่นั้น ลุงก็ได้ทำพิธีอีกครั้งและบริกรรมคาถา ก่อนที่ลุง จะบอกทางให้เหล่าทหารในหมู่รีบออกเดินทางกัน และได้กำชับกับพวกเขาเอาไว้ว่า พวกเขานั้นต้องรีบออกเดินทางและออกจากป่าให้ได้ก่อนที่จะค่ำ ไม่เช่นนั้นละก็ พวกเขา อาจจะกลายเป็นผีเฝ้าป่านี้ได้ แน่นอนว่าลุงทั้งสองนั้น ไม่ได้เดินทางตามมาส่งพวกทหารตอนที่แยกทางกันนั้น พวกลุง ก็ได้เดินหายลับไปในป่า คนละทิศกับที่พวกทหารนั้น ต้องเดินทางออกมาเหล่าทหารได้เดินทางตั้งแต่เช้าพวกเขา ใช้เวลาเดินทางอยู่ในป่าจนบ่ายจะเจอเส้นทางของรถที่ชาวบ้านนั้นใช้เดินทางเข้ามาหาของป่า พวกเขาจึงได้เดินทางตามเส้นทางนั้นเพื่อกลับไปยังฐานแต่ในระหว่างทางนั้น รถลาดตระเวนจากฐานก็ได้ผ่านมาพบพวกเขาเข้าพอดี รถลาดตระเวนจึงได้จอดให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นจึงได้ทราบว่า ทหารหมู่นี้ ได้ออกไปทำภารกิจและขาดการติดต่อมาแล้วถึง9วันเต็มแต่ทหารในหมู่ทุกคน ต่างก็ยืนยันกันว่า พวกเขานั้นเพิ่งจะออกมาทำภารกิจได้เพียงแค่5วันเท่านั้น ซึ่งฟังดูแล้วมันก็น่าแปลกมาก จนเมื่อกลับไปถึงฐานบัญชาการ ผู้บังคับบัญชาจึงได้มีคำสั่งให้หัวหน้าของหน่วย เข้าไปพบเพื่อรายงานเกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นในทันที หลังจากที่ได้เข้าไปพบกับผู้บังคับบัญชาหน่วยหัวหน้าหน่วยก็ได้แต่อ้ำๆอึ้งๆเพราะเขา ไม่รู้ว่าจะเริ่มเรื่องราวยังไงจนเมื่ออยู่ดีๆ ผู้บังคับบัญชาก็ได้เอ่ยปากขึ้นมาก่อน พวกเอ็งน่ะ เจอลุงแก่ๆสองคนเข้าให้ละสิท่า หัวหน้าหมู่ทหารจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้กับผู้บังคับบัญชาฟังเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับมนุษย์ค้างคาวหรือผีค้างคาว ผู้บัญชาการได้ฟังเรื่องเล่า ผู้บัญชาการจึงได้บอกเล่าเรื่องราวที่เขาเคยได้ยิน ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับทหารหมู่นี้นั้น มีผู้คนได้พบเจอกันบ่อยครั้ง และผู้คนที่รอดกลับมาได้ส่วนใหญ่ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขา ได้พบเจอกับลุงสองคนเช่นกัน ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นั้น มันได้เกิดขึ้น กับทหารหมู่นี้จริงๆ หรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ได้เกิดขึ้นกลางป่าลึกกันแน่ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ